เรื่องนี้เรารับบทเป็นอะไรคะ
เป็นลูกพระเอก
อ่า
เป็นลูกพี่ตี
character เป็นยังไงบ้างคะ
character ของหนูก็จะ ห้าวๆนิดนึงแล้วก็
อ่า
แบบว่าช่วยแบบบอกเพื่อนว่าไม่ต้องสนหรอกแค่พ่อแม่เลิกกัน
อืม
อะไรประมาณนี้
อืมพอเขาติดต่อมาแม่ได้ติดต่อมาทางแม่ใช่ไหมแม่ได้บอกไหมว่าบทบาทเป็นยังไงบ้างหรือว่าถามเราไหมว่ารับไหมหรือไม่ยังไง
แล้วก็บอกอืมลองก็ได้ค่ะแล้วก็
เออ
สนุกมาก
อืม
เรื่องนี้เป็นเต็มเรื่องใช่ไหมคะน้องเล่นทั้งเรื่องเลย
เราก็ น่าจะเล่น
อ๋อจริงๆความหนักใจในบทคือยังไงบ้างพอได้บทมาแล้วมันต้องทำยังไงบ้างสำหรับตัวน้องมะลิ
ก็ต้อง มีอารมณ์ตอนซ้อมนะคะจะได้แบบ ชินพอตอนไปถ่าย
เออ
กับบทนี้น้องมะลิรู้สึกว่ามันยากไหม
ยากค่ะ แต่ว่ามีแม่ช่วยสอนหนู
อ่า อ่ะอย่างนี้เวลาแม่สอนแม่เล่นเป็นตัวไหน
เป็นหนู
เอาเล่นเป็นตัวเราเหรอแล้วเราดูแม่เล่นหรือว่ายังไง
หนูดูแม่เล่นแล้วหนูก็ลอง แบบลอง acting ตามแม่
อ๋อก็คือแม่ acting ให้ดูก่อนแม่เป็น acting coach ให้ อ่า แล้วอย่างเวลาท่องบทต้องท่องยังไงบ้างคะ
ก็ท่องไปก่อนถ้าไม่ได้ก็ให้แม่มาช่วยอ่ะ
อืม
หลายรอบไหมคะท่องท่องเยอะไหมท่องนาน
ก็หลายรอบอยู่ค่ะ
อ่าอ่าจริงๆพออ่านบทแล้วมาริคิดว่าตรงไหนยากอย่างบางคนตลกดราม่าหรือว่า acting แบบว่าขำๆเนี่ยเราคิดว่าอะไรยากสำหรับเราพอได้เล่นเต็มเรื่องแล้ว
ดราม่า ดราม่า
ดราม่าเพราะอะไรเราร้องไห้ไม่ได้หรือว่ายังไงหรือว่า
หนูรู้สึกว่าถ้าเราร้องไห้เราก็พูดไป ก็จะยากนิดหนึ่ง
อ่า
เรื่องนี้ร้องไห้เยอะไหม
ไม่ได้เยอะขนาด
ไม่ค่อยเยอะ
พี่เจ้าคุณเยอะกว่า
อืม
อะไรนะ
พี่เจ้าคุณเยอะกว่า
พี่เจ้าขุนเยอะกว่า
อ๋อแล้วอย่างบทห้องห้ามเนี่ยคือเล่นเป็นตัวเองเลยไหมหรือว่า
เล่นเป็นตัวเอง
<laughs> แสดงว่าก็ใส่ความเป็นตัวเราเข้าไปในบทบาทค่อนข้างเยอะ
ใช่
อ่า จริงๆเวลาเล่นแต่ละทีกี่เทค
สามเทคมั้งค่ะ
อืมก็ได้อยู่นะ แบบว่าเออแป๊บแป๊บอยู่
มารีทำยังไงให้ตัวเองร้องไห้ออกมาได้ง่ายๆอะคะ
อืม
ก็แบบ เล่นไปแล้วก็แบบพอรู้ว่าแบบแม่จะเอาเราไปแล้วก็แบบ กลัวแม่ค่ะเราก็ต้องทำเป็นเหมือนกลัวแม่
คือแม่
เอาชีวิตจริงมาเล่น
อันอันนี้ชีวิตจริงหรือว่าในละคร
ชีวิตจริง
หมายถึงเขาเขาเอาชีวิตที่แม่ดุเขาทำให้เขา
อ๋
เออ
ร้องไห้
อคิด
น่าจะเออ
ได้
คือมาเล็กคิดถึงตอนที่แม่ดุ
ก็เลยร้อง
เลยร้องก็เลยทำให้ร้องไห้
อ่า
ก็เลยร้องไห้ได้ง่ายใช่ไหม
เอ
แสดงว่าแม่ดุเหรอที่บ้านแม่ดุเรื่องอะไร
ดู ก็ดูเรื่องแค่แบบเล่นแล้วก็ชอบทำของแบบหล่นแล้วก็ตกแล้วก็
อื
อ๋อ
อะไร
พอนึกถึงที่แม่ดุน้ำตาก็ไหลเลยใช่ไหมคะ
ม ก็แสดงว่าพอบทมาปุ๊บถึงดราม่าปุ๊บนึกถึงหน้าแม่แม่น้ำตาไหลเลย แม่ภูมิใจมากแม่โบภูมิใจแล้วเนี่ย
แม่ต้องภูมิใจ
เออร่วมงานกับพี่แอฟเป็นยังไงบ้างต้องเรียกพี่แอฟหรือป้าแอฟ
เรียกเรียกว่ายังไงดี
พี่นะนะ
เรียกว่าเรียกน้าหรือหรือว่าเรียก
แม่
อ๋อเป็นลูกพี่ตีส่วนมาก
อ่าโอเค อ่ะเป็นไงบ้างพี่ตีเป็นไงบ้าง
ก็ได้ค่ะ
เออ
น่ากลัวนิดนึง
อ่ะทำไมอ่ะน่ากลัว
เขาชอบจับแบบ
แรง
แกล้ง ชอบแกล้ง
อันนี้ในเรื่องหรือว่านอกเรื่อง
นอกเรื่อง
ทำไมทำไมเขาถึงต้องแบบว่าอย่างนี้
เขาแกล้งหนูเหรอ
เพราะเหมือนตอนที่ตอนที่หนูโดนแม่แย่งเขาก็จะจับหนูแบบแน่นแล้วหนูแบบเจ็บมาก
อ๋อแล้วพี่แล้วพอเกิดการพี่ทำยังไงบ้างพอเราเจ็บแล้ว
แล้วหนูก็แบบทนนะคะต้องทนไว้เพราะว่าตอนนั้นถ่ายกันอยู่
อ๋อ แล้วพอแล้วพอแล้วพอคาร์ดแล้วอะพี่เขามาขอโทษไหมหรือว่าเราบอกพี่เขาไหมว่าเรา
ก็บอกตอนสัมภาษณ์นี่แหละค่ะเพราะว่า
ไปเรียกตีมาเลย
เพราะว่า
ตีมาขอโทษ
อันนั้นสัมภาษณ์นานแล้ว
อ๋อ
เขายังไม่รู้ว่าเขาจับหนู
อ๋อ อ๋อตอนนี้เขารู้ยัง
รู้แล้วค่ะ
อ๋อแต่ก็เลยทำให้เรากลัวเขา แล้วตอนนั้นวันนี้เลิกกลัวเขายังหรือว่ายังกลัวอยู่
เลิกกลัวแล้ว
อ่ะพี่ตีเขาอาจ
ดูพูดไม่เต็มปาก
เหมือนพี่ตีเขาไม่ไม่ได้ตั้งใจแต่อาจจะแรงอาจจะเยอะไปหน่อยใช่ไหม อ๋อ
สนิทกับพี่ตีมากไหมคะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่สนิทกับพี่แพรว
ตีไปไหนอ่ะ
สนิทกับใครนะคะ
ไปมาตีไปมาไปตีมาตีมา
สนิทกับพี่แพรวแม่
สนิทกับพี่แพร
แพรที่เล่นเป็นแม่
ค่ะ
ในกองใครชอบแกล้งมะลิมากที่สุด
พี่เจ้าขุนค่ะ
พี่เจ้าคุณ
พี่เจ้าคุณ จะสนิทกับเจ้าขุนใช่ไหม
โอเคไม่
อ่ะอย่างนี้พอถ่ายละครแล้วแล้วเราจะไปซ้อมเต้นยังไงอ่ะเราแบ่งเวลายังไงบ้างลูก
ก็พอถ่ายละครเสร็จถ้ามีเวลาก็อาจจะไปซ้อมเต้น
อืมจริงๆมันไม่เหนื่อยเกินไปสำหรับด้วยวัยเราเท่านี้ใช่ไหม
สบายค่ะ
อ่าอ่าอ่า เราเอาพลังมาจากไหนอะที่รู้สึกว่าพอคนว่าถ่ายละครเสร็จทั้งวันมันเหนื่อยก็จะแบบกลับบ้านไปนอนดีกว่าหรือไปเล่น
ก็พอถ่ายละครเสร็จอยู่บนรถแล้วก็พักนอนแล้วก็ตื่นมาก็ไปเรียนเต้นก็คือตื่นมาหนูสดชื่นเลยก็
อืมอืม
ไปเรียนเต้นเลย
อื
มะลิชอบเต้นหรือว่าชอบเล่นละครมากกว่ากัน
ม เออเออเออ
ทั้งสอง
ทั้งสอง
จริงๆนะวันนี้ชอบอะไรพอได้มาเล่นละครเต็มเรื่องแล้วแล้วก็เต้นด้วยเราชอบอะไรมากกว่ากัน
ยาก
ยากชอบ
อ่า
หนูชอบทั้งสอง
อ๋อก็คือชอบทำทั้งคู่ไปด้วยกันเลย
อ่า อ่าอย่างพอเรามาทำงานนี้แม่โบได้บอกเราไหมว่าเอออย่าทิ้งการเรียนนะหรือว่าอะไรอย่างนี้เขาพูดยังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าเออถ่ายละครก็ ทำให้เต็มที่นะส่วนเรียนก็เรียนให้แบบเต็มที่
อืมอย่างเวลาเล่นละครอย่างเงี้ยแม่โบให้คะแนนกี่คะแนนเพราะเขาเป็น acting coach เราอ่ะ
ก็สิบเต็มสิบ
ว้าแม่ลูกฉีดยากันเองอ่ะ
เออ
เออ อ่ะสุดท้ายแล้วให้มะลิฝาก ฝากว่าหนูรับบทเป็นอะไรละครออนเมื่อไหร่ติดตามผลงานหนูค่ะลูก
พี่จ๋าอย่าลืมมาดูละครเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่สองนะคะ บอกเลยนะคะว่าสนุกแน่นอนเลยค่ะ
อ่า on air วันไหนคะลูก
วันที่สิบแปดค่ะ
เออ
แมลงมีนา
สิบแปดมีนาค่ะ
เออ เออ
อ่ะมะลิมะลิขอถามอีกอันหนึ่งคือมะลิชอบเต้นใช่ไหมมีค่ายอะไรอย่างงี้มาติดต่อเราบ้างไหมอ่ะ
หนูก็ได้ออดิชั่นค่ายของ อ่านั่นแหละ แล้วก็หนูออดิชั่นค่าย เอ็น ซี ที ค่ะ
ค่ายอะไรนะคะ
หนูออดิชั่นค่าย เอ็น ซี ที ค่ะ
อ๋อ เอ็น ซี ที อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างตอนไปออดิชั่นมันตื่นเต้นแค่ไหนหรือมัน
มันก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นหรอกค่ะ ก็เต้นไปเขาก็ถามคำถามนิดเดียวก็เสร็จแล้ว สบายขึ้น
อืมอืมจริงๆจริงๆพอออดิชั่นเสร็จแล้วมันเป็นยังไงบ้างเขามี feedback กลับมาหรือว่า
รู้สึกสบายค่ะ แต่ว่าเครียดนิดนึงว่าเขาจะเลือกหนูหรือเปล่า
เขายังไม่ได้ประกาศผล
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
มะลิคาดหวังแค่ไหนคะว่าตัวเองอาจจะได้หรือไม่ได้ยังไง
คิดว่าน่าจะ ไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าหนู เต้นผิดไปนิดนึง
อ๋อ อ่ะ
แสดงว่าเราอาจจะต้องฝึก ให้หนักขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ
อ่าเรารู้สึกไงบ้างว่าถ้าจะเป็นอย่างพี่ลิซ่าจะต้องฝึกตั้งแต่อายุยังน้อยมันเป็นจริงไหมสำหรับเรา
มันก็เป็นจริงอะค่ะ เพราะว่า
เออ
หนูคิดว่าพอแบบ ต้องต้องซ้อมแบบทุกวันเลยอะค่ะ ต้องแบบเหนื่อยมากแน่ๆ
เออแต่ก็ยังเป้าหมายว่าพี่ลิซ่าก็คือเป็นไอดอลของเรา
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วแบบนี้เราแบบไปส่งออดิชั่นเยอะไหมอะคะแบบ
อันนี้คือครั้งนั้นคือออดิชั่นครั้งแรกในชีวิต
อ๋อนี่เรียกว่าเป็นการออดิชั่นค่ายครั้งแรกในชีวิต เออ
อ่ะอย่างอย่างสมมติถ้าอ่ะเมื่อกี้มาที่บอกว่าเปอร์เซ็นต์ได้อาจจะไม่มากเราให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างในการที่จะสู้ต่อไป
บอกว่าถ้ามีค่ายอีกเราก็จะเต้นให้แบบแข็งแรงนิดนึงล็อกท่า
ก็คือจะพยายามฝึกให้มากขึ้นกว่าเดิม
ปกปกติน้องลิซ่าเต้นวันละกี่ชั่วโมงคะ
อืม
ทุกวันนี้ซ้อมเต้นเออพูดผิด
เออมารีค่ะ
<laughs> น้องมะลิ น้องมะลิเต้นวันละกี่ชั่วโมงซ้อมเต้น
น่าจะสองหรือสามหรือหนึ่งค่ะ
เออ
จะเพิ่มขึ้นอีกไหมคะ
มั้งค่ะ
อ่ะ อ่ะโอเค
เราเดี๋ยวเรามีถึงแบบว่าไปส่งแบบค่ายใหญ่ๆเกาหลีอะไรอย่างงี้
ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
อ๋อก็เป็นอนาคตไปก่อนโอเค
ก็ให้กำลังใจน้อง มะลิเนาะ
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในทุกเส้นทาง
โอเค เออแล้วน้องๆ
อ้าว